สวัสดีครับพบเจอกับช่อง King Lanchakorn อีกแล้วนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และคอมเมนต์แบบพิงได้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสถานที่เปิดใหม่กันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับอีกหนึ่งคลิปของน้อง King Lanchakorn นะคะ จากช่อง King Lanchakorn ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้องคิงจะพาท่านผู้ชมมาชมนะคะ เหมือนเป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่า สถานที่ช้อปปิ้งแล้วก็สถานที่ทานอาหารนะคะ แห่งใหม่มีนบุรีใกล้ๆกับโรงพยาบาลนวมินทร์เก้านะคะ ชื่อว่า Mingle Hill ค่ะ
มึงก็ นั้นเราไปกันเลย
ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพากันดูสสถานที่รอบๆก่อนนะคะสำหรับ Mingle Hill นะคะก็คือจะเป็นลักษณะก็คือแบบเหมือน
ใช่ เป็นลักษณะ
เป็น hall
เป็นใหญ่ๆใหญ่ๆ
อ่าค่ะที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะ ดูจากที่จอดรถเลย
เรื่องสบาย
ก็จะเป็น hall นะคะสำหรับช้อปปิ้งเหมือนเหมือนคล้ายๆกับ shopping mall นะคะ อ่าแต่ว่าดูดูแล้วยัง อ่าดูแล้วยังยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ แต่ก็เปิดให้ใช้บริการได้ มันเหมือนคล้ายๆกับเป็น shopping mall นะคะ ก็จะมีแบบมินิบิ๊กซีนะคะ มีร้านขายยา
ม
ที่เห็นด้านบน
ีร้านเต็มเต็มเลย
อ่ามีร้านเต็มเลยพ่อ
เยอะมาก
พ่อลองส่องไปทางด้านบนนิดนึง ก็จะมี สถานเสริมความงามนะคะ อย่างเช่นผมหรือว่าคลินิกเสริมความงามด้วยนะคะ ก็ อ่าคล้ายๆ shopping mall ทั่วไปเนาะแล้วก็จะมีแบบเหมือน ซุ้มนะคะ
ซุ้ม
ซุ้ม ซุ้มให้เด็กเล่น เนาะ
ใช่
อ่า แล้วก็แปลกใจมากนะคะว่ามันจะมีโออะไรนะโอเทลินะคะซึ่งมันเป็น
ว่า ยังสร้างไม่เสร็จเลย
Wash and Dry นะคะเป็น เป็นร้านสะดวกซักอ่าซึ่ง
ร้านสะดวก
ซึ่งแม่ก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าปกติไม่ค่อยเห็นร้านสะดวกซักเขามาเปิดในแบบพวก shopping mall แบบนี้นะคะ
ใช่
<coughs> สักเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับผม
ดูก็ก็น่าจะมีประมาณสองชั้นไหมคะ อ่าสองชั้นค่ะ อันนี้น่าจะเป็นร้านเครื่องดื่ม แล้วก็
แล้วก็ว่า
อาหารจานเดี่ยวง่ายๆนะคะ
เหลือไหมอ่ะ
ดูแล้วก็น่ากินนะคะ
แล้วก็น่า
ชินคันเซ็นซูชิค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านดังในห้างนะคะ
สู้ใช้
ก็แอบมาเปิดเปิดที่ Mingle Hill ด้วยนะคะ
ก็หิว
อันนี้ก็ ร้านสะดวกซื้อนะคะ ที่อยู่ในห้างเช่นเดียวกันค่ะวสันต์ค่ะ ก็มาเปิดตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ร้านถัดไปเป็นร้านอะไรนะคะน้องฮิน้องคิง ดูสิ
ร้านร้านค้า
ร้านค้าเข้าใจลูกว่ามันคือร้านค้านะครับ เออ รถทิปอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารก็น่าจะเป็นอาหารแบบว่า
ร้านอาหาร
à la carte à la carte มั้งมั้งนะอาจจะเป็น
ตอนนี้ ไป
à la carte แบบมีเมนูเนาะ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะเอาง่ายๆว่าอาจจะเป็น ด้านหน้านะคะพื้นที่จอดรถก็อาจจะง่ายสะดวกสบายแล้วก็พื้นที่ที่
ก็ ร้านสุดท้ายก็เป็นร้านกินข้าวเหมือนกัน
จับจ่ายใช้ ร้านกินข้าวใช่พื้นที่ที่เอามาทำร้านค้าค่ะก็จะมีสองชั้นด้วยกัน
ถึงไหมล่ะผู้ชม
ชั้นแรกก็จะมีแบบพวกร้านแบบสะดวกซื้อนะคะ บิ๊กบิ๊กซีมินิวสันแล้วก็อาจจะมีร้านอาหารนะคะอยู่สักประมาณสองสามร้านแล้วชั้นบนก็เป็นพวก
เรามาขึ้นบันไดกันเลย
สวยงามนะคะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบนแล้วจากที่เห็นน่าจะไม่ใช่มีแค่สองชั้นน่าจะมีโซนอื่นๆชั้นสามชั้นสี่แต่นะยังไม่
ชั้นที่สอง มีสามชั้นสี่สี่
ยังจะน่าไม่เปิดใช้บริการนะคะเดี๋ยวให้น้องคิงพาขึ้นไป
โอ้โห
ค่ะ
สูงขนาดเนี้ย
อ่ะ ถ้าน้องคิงคุยกับท่านผู้ชมบ้างสี่
โอเค
ค่ะนี่แม่พามาดูชั้นสองนะคะอย่างที่แม่ <coughs> บอกเลยค่ะ ว่าชั้นสองก็ส่วนใหญ่เป็น
ส่วนใหญ่
เรื่องการอำนวยความสะดวกสบายนะคะ <coughs> เช่นเครื่องใช้อำนวยความสะดวกสบายเครื่องนวดนะคะเครื่องกรองน้ำ นะคะนี่นี่เห็นไหมคะ Mingle Hill
มิงเกอร์ฮิล
ค่ะเป็นโซนแบบเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเอาไว้รอ
มิงเกอร์ชี ไอเนี้ยก็
massage and spa นะคะนวดแล้วก็สปา เนาะแล้วก็ที่แม่บอกไว้ตอนแรกว่า อันนี้ก็เป็นแบบ
มีร้านตัดผมด้วย
โซนเสริมสวยนะคะก็คือ สระได้สระซอยตัดผมออกแบบนะคะ
ตัดผม
น่าสนใจเลยทีเดียว
ร้านอะไรก็ไม่รู้
อ่าอันนี้ร้านทำเล็บนะคะ น่าจะปิดแล้วหรือยังไม่เปิดแม่ไม่แน่ใจแล้วก็คลินิกเสริมความงามค่ะ เออ มีคลินิกทันตแพทย์ด้วยนะคะ เอออุ้ยจริงๆบันไดเลื่อนเปิดใช้บริการแล้วนะคะเมื่อกี้เราเดินขึ้นบันไดมาเหนื่อย ค่ะ
แล้ว
อันนี้ยังเป็น
แล้วทำไมไม่เลื่อนน่ะ
เป็นพื้นที่เช่าอยู่นะคะ นี่ น้องคิงถ้าสมมติน้องคิงมาเช่าตรงนี้น้องคิงอยากเปิดร้านอะไร อยากเปิดร้านทำอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันคิดไม่ออก
อ๋อเหรอคิดไม่ออกเหรอ ถ้าแม่
ของลูก
ถ้าแม่ได้มีโอกาสมาเช่าแม่จะทำร้านอะไรดีนะ อ่าอันนี้
มีชั้น
<coughs> คุณแม่คุณแม่ให้ดูนะคะอ้อ
สี่
สรุปแล้วผังการ ผังการ
มีถึงชั้นสี่
เอ่อผังของมิงเกิลฮอลล์นะคะก็จะมีสี่ชั้นด้วยกัน เนาะ ชั้นนี้ก็จะบอกค่ะ
อุ้ยรถไฟ ฟ้า
โอเค
แล้วทำไมมันไม่เลื่อนอ่ะ
อันนี้อันนี้มันจะเป็นเป็นระบบแบบ
ทำไมมัน
auto ครับคือถ้าเกิดเขาจับเซ็นเซอร์ว่าเจอคนใช่ไหม จับเซ็นเซอร์ว่าคนมาอย่างเงี้ยมันถึงจะไหล
อ๋อ
ไหลลงลูก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าประหยัดครับประหยัดพลังงานเข้าใจไหมลูก อ่านี่เราลงมาแล้วนะคะ อันนี้ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะ แต่คุณแม่คิดว่าคนโซนโซนมีนบุรีอะค่ะ ก็ยังไม่ทราบเลยว่าแบบเออมีมีตรงจุดนี้นะคะ วันนัดวันก่อนก็คือแม่ค่ะ มามาโรงพยาบาลแล้วก็เลยก็เลยเห็นก็เลยชวนน้องคิงลองมารีวิวดูนะคะ รวมถึงอย่างที่คุณแม่บอกเลยค่ะว่า ว่าแบบวันนี้แม่ก็แวะมาหาหมอเหมือนกันก็เลยให้น้องคิงได้ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูด้วยเนาะ โอเค นั่งพักเหรอครับ เหนื่อยเหรอลูก
หิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวแล้ว เหรอ แล้วเราจะไปไหนกันต่อล่ะครับวันนี้
ไปกินข้าวไหม
กินข้าวที่ไหนเอ่ย ร้านอะไร
ไม่รู้เดี๋ยวไปหาร้านที่ชอบ
ไปหาร้านที่ชอบ แล้วหนูชอบร้านอะไรล่ะลูก
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวหนูหาเจอเองตอนนี้ท้องร้องแล้ว
<laughs> เด็กมันท้องร้องแล้วนะคะ ก็คือคือเนี้ยค่ะถัดไปก็จะเป็นแยกมีนบุรีแล้วก็เราก็เหมือนเหมือนถัดลงไปอีกซ้ายมือ ฝั่งซ้ายค่ะ
แม่หนูอยากไปกินข้าว
แม่หนูอยากไปกินข้าวได้ครับ เราไปกินหมูกระทะตาลันนะ
เอาซูชิไหม
ซูชิ
ร้านนู้น
น้องคิงจะกินชินคังเซ็นซูชิเลยเหรอครับ
ใช่
แม่ว่าคิงไม่น่าจะกิน เพราะว่าจากประสบการณ์นะคะ น้องคิงไม่เคยกินเลย ซูชิ คือหมายหมายความว่าพาไปแต่ว่าไม่เคยไม่เคยกินนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่กินนะคะ น่าจะตามกระแส
ลาท่านผู้ชมก่อน
ฮะ
ลาท่านผู้ชมก่อน
ปิดคลิป
วันนี้เราก็รีวิวได้แค่นี้บอก
ทำไมชั้นที่อ่ะ ชั้นสี่ยังสร้างไม่เสร็จ ชั้นสาม
อ่า อะไรครับลูก
ชั้นสี่ชั้นสามกับชั้นสี่ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เปิดยังไม่
ยังไม่เปิดใช้บริการเสร็จแล้วลูกแต่ว่าเขายังไม่ได้มีร้านมาลงนะคะ วันนี้แม่กับน้องคิงน่าจะรีวิวได้ไม่เยอะมาก เพราะว่า
เพราะว่า
เขายังไม่ได้เปิดบริการเต็มเต็มรูปแบบนะคะ ชั้นสามกับชั้นสี่ก็เสร็จแล้วแหละก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้มีร้านมาลงนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าแบบมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเพราะว่าโซนสองก็จะเป็นโซนโซนความงามสปานะคะต่างๆ แล้วก็มีโซนทางการแพทย์อย่างเช่นทันตแพทย์ด้วยนะคะก็ก็คือเสริมความงามนั่นแหละ เนาะแต่ว่าใครที่แบบอยากจะมาซื้อของแล้วไม่อยากไปที่ห้างซื้อแบบง่ายๆก็แวะตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าก็จะมีวสันต์กับมินิบิ๊กซีที่จอดรถก็ง่ายดีนะตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคนรู้จักเยอะแล้วก็เปิดเต็มรูปแบบแล้วอาจจะแบบ อาจจะหนาแน่นก็ได้ อันนี้คุณแม่ก็คิดไว้นะคะ อืม อ่าน้องคิงปิดคลิปค่ะวันนี้
วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาคุยกับพิงได้ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดี เต้นสปีคิดี้ฮิตทิวเลย